สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีอะไรมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครนะครับที่กำลังซื้อบ้านมือสองหรือจะย้ายเข้าไปอยู่บ้านมือสองนะครับนะหรือใครที่กำลังซื้อบ้านที่มีประวัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรม ผูกคอหรือมีคนเสียชีวิตภายในบ้านนะครับ แล้วจะกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า ข้างในบ้านมีอะไรหรือเปล่านั้นสามารถนะครับให้ผมเนี่ย ไปนอนพิสูจน์ได้นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่มีการผูกคอนะครับฆาตกรรมหรือมีคนเสียชีวิตนะครับนะ ให้ผมเข้าไปนอนดูก่อนนะครับเผื่อว่า จะได้พิสูจน์นะครับว่าบ้านที่เรากำลังจะเข้าไปอยู่นั้นเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะครับนะ สามารถอยู่ได้ไหมเพราะว่าผมเนี่ยผมก็บอกว่าผมเป็นคนค่อนข้างมีเซนส์นิดนึงนะครับนะนะครับผมก็ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็สามารถให้ผมได้ตามแต่ศรัทธาเลย500 1,000ก็แล้วแต่ผมจะนอนให้คืน2คืนเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ก็ สามารถ จ่ายค่าน้ำมันไปกลับให้ผม ส่วนเรื่องค่านอนค้างคืนนั้นก็แล้วแต่จะให้เหมือนกันนะครับนะ ฝากด้วยนะครับ ใครที่กำลังจะย้ายเข้าไปอยู่บ้านที่ มีประวัติบ้านมือสองบ้านที่เราแบบไม่รู้ว่าเคยเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า ให้ผมเข้าไปนอนพิสูจน์ให้ดูก่อนสักคืน2คืนนะครับนะ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ